สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการคูณเศษส่วนและจำนวนคละนะครับวันนี้ทบทวนก่อนทบทวนจากในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรามาดูเกี่ยวกับโจทย์กันก่อนนะครับเช่นเขาบอกว่าเศษ3ส่วน5ของนักเรียน นะครับ150 คนชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์มีนักเรียนที่ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์กี่คน เพราะฉะนั้นข้อนี้ เราจะใช้อะไรการคูณหรือการหารเนี่ยเราสังเกตตรงนี้ของคำว่าของณที่นี้ก็คือหมายความว่าคูณก็หมายความว่าเศษ3ส่วน5ของ150ก็เอามาคูณกันนะครับเนี่ยวิธีเช่นเนี่ยเห็นไหมเอาเศษ3ส่วน5มาคูณกับ150หลังจากนั้นเห็นไหมครับจำนวนเต็มทุกจำนวนนะครับจำนวนเต็มทุกจำนวนมันต้องส่วน1เสมอเพราะฉะนั้นเมื่อมันอยู่ในรูปของการคูณแล้วก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ถ้าตัดกันได้ให้ตัดกันก่อนหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเลยแล้วค่อยทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำในภายหลังนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็คือเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับก็กลายเป็นเอา3คูณกับ150ส่วนด้วย5นะครับแล้วมันก็จะได้เท่ากับ450ส่วนด้วย5หลังจากนั้นก็ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำจึงได้เท่ากับ90ดังนั้นจึงสรุปได้ว่านะครับ เศษ3ส่วน5ของนักเรียน150คนที่ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ก็คือ90คนนั่นเองนะครับ นี่คือลักษณะของการ คูณนะครับเรามาดูอีกวิธีหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนถ้าตัดกันได้ให้ตัดกันก่อนเห็นไหมครับถ้าหารกันได้หรือตัดกันได้5กับ150เห็นไหม5 1 5 5 35 0ตัวนี้ก็ดึงขึ้นไปกลายเป็นสิ่งที่เหลือก็คือ30คูณกับ3ส่วนด้วย1ซึ่งจำนวนเต็มทุกจำนวนมันส่วน1เสมอนะครับแต่ว่าเมื่อเรานำมาเขียนเราไม่เขียนส่วน1นะครับเราไม่นิยมเขียนนะครับดังนั้นเห็นไหมครับ ก็จะมีค่าเท่ากันนะครับ มาดูกันต่อเศษ2ส่วน3ของไข่ไก่ของณที่นี้ก็คือเหมือนเดิมนะก็คือคูณนะครับ คูณเหมือนกันนะครับเห็นไหมครูก็เอามาเลยก็คือเศษ2ส่วน3คูณกับ15เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับเห็นไหมครับวิธีนี้ก็คือวิธีที่1ก่อนนะเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนแล้วค่อยทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำณที่นี้30ส่วน3 3เนี่ยสามารถไปหาร30ได้ลงตัวดังนั้นจึงมีค่าเท่ากับ10นะอีกวิธีหนึ่งเห็นไหมครับ อีกวิธีหนึ่งครูก็ใช้วิธีการเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนถ้าตัดกันได้ให้ตัดกันเห็นไหมครับ3 1 3 3 5 15สิ่งที่เหลือก็คือ2คูณกับ5ส่วนด้วย1ก็บอกแล้วว่าจำนวนเต็มทุกจำนวนมันต้องส่วน1เสมอดังนั้นก็จะได้เท่ากับ10เหมือนเดิมดังนั้นจึงสรุปได้ว่าเศษ2ส่วน3ของไข่ไก่15ฟองเป็นไข่ไก่ซะ10ฟองนั่นเองครับ มาดูกันต่อทีนี้การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนบ้างนะครับซึ่งในการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนก็มันมี2วิธีเหมือนกันนะครับเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนแล้วค่อยมาทำเป็นอย่างต่ำหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ ตัดกันได้ให้ตัดกันคือหารกันได้อะ หารก็หมายความว่าวิธีการเศษก็คือตัวบนกับตัวล่างคือตัวเศษกับตัวส่วนสามารถตัดกันได้ตัวส่วนกับตัวเศษก็สามารถตัดกันได้แต่ถ้าเศษกับเศษไม่ได้นะครับส่วนกับส่วนก็ตัดกันไม่ได้นะครับคราวนี้ก็คือเห็นไหมของเห็นไหมครับนี่ครูแตกมาของคูณเนี่ยของ คือคูณเศษ1ส่วน4ดังนั้นเห็นไหมครับตอนนี้ครูก็แบ่งออกเป็น4ส่วนแรงเงาแค่1ส่วน แล้ว พอมาเศษ2ส่วน3ก็กลายเป็นเห็นไหมครับแบ่งออกเป็น3ส่วนจากพื้นที่สีฟ้าแล้วก็ ทาสีแค่สีแดงนะครับก็2ส่วน3นั่นเองก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยดูก็คือได้เท่ากับเศษ2ส่วน12นั่นเองมาดูวิธีทำกัน เห็นไหมครับ แม้เขาได้เศษ2ส่วน12เศษ2ส่วน12เนี่ยมาได้อย่างไรมาดูกัน ก็คือเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเห็นไหมครับก็คือเอา2คูณกับ1และเอา3คูณกับ4ได้เศษ2ส่วน12แต่เศษ2ส่วน12เนี่ยมันยังไม่เป็นอย่างต่ำทำไมมันไม่เป็นอย่างต่ำดูนะครับเพราะเห็นไหมครับเพราะ2ตัวนี้สามารถไปหาร12ได้ หรือถ้าเราทำเป็นอย่างต่ำเราก็หาหรม ใช้วิธีการหาหรมของตัวเศษและตัวส่วน ได้หรมเท่าไหร่เอามาหารตัวเศษและตัวส่วนจะทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้คือเศษ1ส่วน6นั่นเอง นะครับดังนั้นก็จะได้เป็นดังนี้นะครับ มาดูอีก นะครับ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนถ้าหารกันได้หรือตัดกันได้ให้ตัดกันเห็นไหมครับ2กับ4 2 1 2 2 2 4เห็นไหมครับเราก็ตัดกันนะครับ2 1 2เห็นไหมครับ2 2 4นั่นเองสิ่งที่เหลือก็1คูณ1ส่วนด้วย3คูณกับ2ก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน6นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือ เปลี่ยนเราสามารถเปลี่ยนการคูณให้อยู่ในรูปของการบวกได้2คูณกับเศษ1เศษ1ส่วน2นะครับนี่เราผ่านไปก่อนนะอันนี้ก็แยกออกเป็น2ส่วนด้วยกันอีกวิธีหนึ่งก็คือ เห็นไหมครับ จะต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินแล้วหลังจากนั้นก็อยู่ในรูปการคูณเหมือนเดิมก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนถ้า เห็นไหมก็จะได้ตัวนี้เห็นไหมครับเศษ6ส่วน2สามารถ2สามารถไปหาร6ได้ลงตัวก็จะมีค่าเท่ากับ3นั่นเองนะครับ หรืออีกวิธีใช้วิธีการตัดทอนนะครับหรือ หารกันเห็นไหมครับ2กับ2สามารถหารกันได้นะครับ ก็จะได้เท่ากับ3นั่นเองนี่คือลักษณะของการคูณเศษส่วนนะครับเดี๋ยวในคาบต่อไปเนี่ยเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการหารเศษส่วนนะครับวันนี้ก็จบไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ